สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมปาล์มสามบาท ห้า บาทวันนี้ฮะจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ แล้วก็มาดูความพร้อมครับก่อนเกมที่เชลซีจะลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมเร็กซ์แฮมนะครับ โดยจะลงเล่นกันในเช้าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ หรือว่าเป็นเช้าในวันพรุ่งนี้ครับ เวลา เจ็ดโมงนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะไปพูดถึงความพร้อมนะครับ line up ที่คาดว่าจะลงสนามว่ามีใครกันบ้างนะครับ รวมไปถึงไปดูเรื่องราวของโปเชติโน่ครับว่าจะจัดทัพหรือจะเล่นในลักษณะแบบไหนติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อย่างดูฟุตบอลเช้าแบบนี้เนี่ยใครไม่สดชื่นก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นท้าฝนนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็ไปว่ากันถึงความพร้อมกันก่อนนะครับ ก็ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมีผู้เล่นหลายคนที่ไม่ได้เดินทางมาที่อเมริกานะครับ เริ่มที่ผู้เล่นชุดแรกครับที่มาไม่ได้เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นมาคัสเบตติเนลลี่นะครับอามาโดโบรยาที่เจ็บเข่านะครับ ก็โบรยาไม่ทันแน่ๆในเกมกับเร็กซ์แฮมที่เหลือเนี่ยมีโบโดบาเดชิลครับก็เจ็บอยู่แล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ก็ดีไม่ดีจะไม่ทันเกมนัดแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำขณะที่ทางเวสลีย์โฟฟาน่าอย่างที่ข่าวรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับว่ามีอาการเอ็นไขว้หน้าหรือว่า เอ ซี แอล ฉีกนะครับต้องรับการผ่าตัด ก็คาดว่าทางโฟฟาน่าเนี่ยจะเรียกว่าไม่ได้เล่นแทบจะทั้งฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวต้องรอผลสแกนต่อมานะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ได้เล่นแน่นอน เพราะว่าซ้อมอยู่ที่คอปแฮมแล้วก็น่าจะโดนปล่อยตัวออกไป ก็คือฮาคิมซีเยกคารามาซันโอดอยโรเมลูลูคาคู แล้วก็เปียร์เอมริกโอบาเมยอง พวกนี้คือเป็นนักเตะที่กำลังรอย้ายนะครับ น่าจะเอ่อเรียกว่าไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนตัวหลักๆเนี่ยถามว่ามีใครกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นวาโลกุสโต นิโคลัสแจ็กสันนะฮะมิคาโลมูดริกนะฮะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู รวมไปถึงเอนโซฟาร์นันเดสที่เดินทางมาแล้วนะครับเซซาเร่คาซาเดอังเดรซานโตส พวกนี้มีชื่อแน่นอน เพราะฉะนั้นแฟนเชลซีที่ตื่นเช้ามาดูเนี่ยอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ขณะที่ฝั่ง line up นะฮะไปดูฝั่ง line up กันก่อนครับ ที่คาดว่าจะลงสนามของทางเชลซีครับเขาคาดแบบนี้ครับ คือน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ประตูเป็นเกป้าครับ แบ็คขวาจะได้ประเดิมเลยครับ มาโลกุสโตยืนนะครับ ซ้ายนี่จะเป็นชิเวลครับ เซนเตอร์จะเป็นเตียโกซิลวาเล่นกับเทรโวชาโลบานะครับ กลางเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง Holding นะฮะก็จะเป็นทางเอนโซ เฟอร์นันเดสเล่นกับ ทางด้านคอนอร์กาลาเกอร์สามตัวรุกครับน่าจะเป็นสเตอร์ลิงนะฮะมูดริกนะฮะแล้วก็ชุกอูเมกาก็คือสเตอร์ลิงทางขวาทางซ้ายเป็นมูดริกแล้วก็ตรงกลางเป็นชุกอูเมกาแล้วก็หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็ดูแล้ว สิบเอ็ด ตัวจริงน่าจะคาดการณ์ประมาณนี้เราอาจจะได้เห็นเซอร์ไพรส์เอ็นคุนคูลงเล่นเป็นตัวสำรองเพราะว่าเอ็นคุนคูเพิ่งเดินทางมาสมทบนะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของเอนโซ ฟ r นันเดสผมก็เชื่อว่ามีโอกาสจะสตาร์ทจากการเป็นตัวสำรองก่อนอาจจะได้เห็นอังเดรซานโตสเซซาเร่คาซาเดนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยถ้าดูจาก สิบเอ็ด ตัวจริงผมว่าคาดการคงไม่หนีจากนี้นะครับนะหรืออาจจะให้ริสเจมเอ่ออ่าริสเจมก็ไม่มาเล่นไม่ได้ต้องเป็นมาโลกุสโตก่อนอีกนะฮะโอ้ไฟบังคับเลยแบ็กซ้ายอาจจะได้เห็นคูคูเรย่าหรือลูอิสฮอลนะครับหรือว่าเอียนมาเซนก็มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเกมรับอาจจะที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างเดียวเลยผมว่าเตโกซิวาเหมือนไฟบังคับครับต้องเล่นกับทาง ชาโลบาหรืออาจจะได้เห็นเลวายโควิลก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบเอ็ด ตัวจริงอันนี้เป็นไปตามที่คาดก่อนส่วนเร็กซ์แฮมเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะเป็นทีมระดับที่แตกต่างกันจริงๆมีข้อมูลแต่ว่าเพื่อนๆก็คงไม่ต้องไปจดจำอะไรมากมายแต่สิ่งที่ผมจะบอกคือเราจะได้เห็นอะไรจากเกมนี้บ้างนะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆคงจะได้ดูหนึ่งเลยเราจะได้ดูทีมที่ มีความ กลมเกลียวกันดีไหมนะครับสองอาจจะไปหวังอย่าไปหวังเรื่องของสภาพความฟิตครับเพราะว่านักเตะเพิ่งจะรวมตัวกันสามครับให้ดูที่ energy ครับ energy ไม่ใช่ว่าผมบอกว่า เรื่องของนักเตะอาจจะยังสภาพร่างกายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ energy ในการอยากจะเล่นนะฮะหรือว่าภายใต้การคุมทีมของพอชเนี่ยเราจะได้เห็นรูปแบบการเล่นแบบไหนนะฮะผมก็สรุปมาให้แล้วเพราะว่า The Athletic เขาก็วิเคราะห์นะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นจากโปเชติโน่คือหนึ่ง พอชเนี่ยน่าจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งก็เป็นอย่างที่เราคาดเมื่อสักครู่นี้นะครับฟูลแบ็กจะดันเกมสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นมาโลกุสโตและเบนชิเวลเติมเกมรุกสูงมากๆแล้วก็จะใช้ผู้เล่นหมายเลขสิบสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังกองหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจากการคาดการ line up เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคนที่มีโอกาสสร้างสรรค์เกมก็เป็นพวกคานี่ชูอูเมกามิเคโลมูดิกนะฮะหรือแม้กระทั่งไรฮิมเซอร์ลิงแต่ผมเชื่อว่านักเตะในตำแหน่งชูอูเมกาที่เราคาดการเมื่อกี้น่าจะโดดเด่นซึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าตรงนั้นอาจจะได้เป็นนักเตะอย่างลูกาคูเอ้ยขอไปเอ็นคุนคูนะครับแล้วก็ support ทางนิโคลัสแจ็กสันอะไรแบบนั้นนะครับผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญนอกจากนี้ครับเขาบอกว่าจะเล่นด้วยการ pressing สูงครับก็จะได้เห็นไอ้สามตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างพวกนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวอย่างชูอูเมกาพวกนี้เราจะได้เห็นในเกมอุ่นเครื่องกับเร็กซ์แฮมว่าจะถูกบีบเข้าไปครับเหมือนตอนที่เขาทำสเปอร์ตอนนั้นเขาใช้ซองเฮงมินเขาใช้แฮร์รี่เคนในการเข้าไปบีบเพราะฉะนั้นจะได้เห็นมูดิกวิ่งมากขึ้นจะได้เห็นสเตอร์ลิงวิ่งไปบีบ pressing มากขึ้นรวมไปถึงชูอูเมกาด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเขาบอกว่าการเอาบอลมาครองด้านบนเนี่ยจะเริ่มจากศูนย์หน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกมรุกอย่างนิโคลัสแจ็กสันจะเป็นกองหน้าที่ประเภทขี้เกียจไม่ได้เอาพูดตามตรงครับถ้าเราเห็นภาพ นักเตะเชลซีเดิมๆชุดเก่าๆที่วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างในการไล่บอล ชุดนี้ของโปเชติโน่จะไม่ได้เห็นนะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับก็เพราะฉะนั้น สี่ห้า ข้อที่ผมบอกไปแฟนเชลซีที่ตื่นมาดูเนี่ย ต้องพยายามมองว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งไปหวังกับเกมนัดแรกนะครับผมว่าหลักๆเลยคือสภาพร่างกายอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากแต่โชคดีที่เราเจอทีมไม่ใหญ่เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็น เซซาเร่คาซาเดอังเดรซานโตสเอียนแมสเทน นิโคลัสแจ็กสันแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะแต่อย่างที่บอกครับเอ็นคุนคูอาจจะลงมาแค่เคาะแค่แปะประสานงานเล็กน้อยแฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปตำหนิครับนี่คือเกมแรกหลังจากนักเตะไปพักร้อนไปวาเคชั่นกันมาเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสมากแต่ผมก็เชื่อว่าด้วยความห่างชั้นของลีกครับสุดท้ายแล้วเชลซีน่าจะเอาชนะเร็กซ์แฮมได้ สามหนึ่ง หรือ สี่หนึ่ง แต่แฟนเชลซีอย่าเพิ่งไปหวังกับผลการแข่งขันมากนะครับไม่ใช่ว่าชนะ สี่หนึ่ง แล้วอุ้ยเปิดหัวสวยหรูไม่ได้แปลว่าเชลซีจะต้องเล่นดีขนาดนั้นอยากให้มองอย่างที่ผมบอกนะครับให้มองวิธีการเล่นของพอชว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง เชลซีเล่นได้ไหม แบ็คเติมสูงจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าแล้วก็อาวุธหลักเป็นแบ็คแล้วก็แนวรุกด้านบนเนี่ยจะสามารถไล่บอลสู้ได้หรือเปล่านี่แหละคือสิ่งสำคัญที่เราต้องดูนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะย้ำนะฮะเช้าวันที่ยี่สิบนะครับอย่าจำผิดนะไปจำเช้ายี่สิบเอ็ดนี่ขอใช้คำว่าชิบหายวายวอดเลยนะครับเช้ายี่สิบประมาณเจ็ดโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ลุ้นมาตามเชียร์กันนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกับเกมนัดแรกสิบเอ็ดตัวจริงจะเป็นใครคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ